ช่วงนี้หนังไทยมาแรง ต่อแถวเรียงคิวเข้าฉายสนุกเลย ล่าสุดแอดไปดูเรื่องเธอฟอร์แคช สินเชื่อรักแลกเงินมาครับ หนังใหม่ของ GMMTV และสตูดิโอภาพดีทวีสุข รีเมคจากหนังเกาหลีเรื่อง Man in Love ซึ่งแอดไม่เคยดูนะ ส่วนฉบับไทยเรื่องราวเกิดขึ้นที่พัทยา มันเป็นเรื่องของแก๊งมาเฟียเจ้าหนี้นอกระบบ คือโบ รับบทโดยไบรท์วชิรวิทย์และลูกหนี้ชื่ออิ๋ม รับบทโดยญาญ่าอุรัสยาด้วยความที่พ่อของอิ๋มทิ้งหนี้ไว้ให้ลูกสาวต้องชดใช้ โบเลยต้องตามทวงหนี้กับอิ๋ม แต่อิ๋มไม่มีเงินคืน โบที่เริ่มตกหลุมรักลูกหนี้ เลยเสนอให้อิ๋มออกเดทกับเขาเพื่อชดใช้หนี้ เรื่องราวก็ประมาณนี้ครับ แต่ฟังแค่นี้เหมือนหนังโรแมนติกทั่วไปใช่ไหม แต่เขาบอกว่าเธอฟอร์แคช มีอะไรเยอะกว่านั้นมาก แต่ก่อนที่จะไปฟังว่าแอดรู้สึกยังไงหลังดูเรื่องนี้ แอดอยากให้ทุกคนวิ่งไปเซเว่นกำเงินไป 28 บาท แล้วไปซื้อป๊อปคอร์นเมเจอร์มานั่งกินเพลินๆไปเลย ใครติดใจป๊อปคอร์นหน้าโรงหนังเมเจอร์ รับรองว่าต้องชอบแน่ๆครับ มีขายทั่วไปแล้วในแบบซอง มีตั้ง 3 รส ทั้งรสคลาสสิก รสชีส แล้วก็รสข้าวโพดปิ้ง ส่วนตัวแอดชอบรสชีสที่สุด เป็นรสในตำนานที่ขายดีที่สุด แล้วรสชาติก็คือเป๊ะมาก อย่างกลับไปซื้อกินหน้าโรงหนังอย่างไงอย่างนั้นเลย และถ้าอยากฟินขั้นสุด แนะนำให้แกะซองแล้วเทใส่ถ้วย เอาเข้าไมโครเวฟสัก 35 วินาที จะเพิ่มความอร่อยขึ้นอีกเยอะเลยครับ ตอนนี้ก็หาซื้อได้ทั่วไปแล้ว ไม่ว่าจะเป็น 7-Eleven Lotus Gourmet Market Home Fresh Mart Tops Tops Daily และ Villa Market ราคาซองละ 28 บาทเท่านั้นครับ อันนี้แอดเอาไปเวฟมาละ 35 วินาที อุ่นๆเลย อร่อยแบบหยุดไม่ได้เลย รสชาติแบบดีมาก ข้าวโพดปิ้ง มาว่ากันที่เธอฟอร์แคช สิ่งที่ต้องชื่นชมและจะบอกว่าเป็น the best และ the แบกให้กับหนังก็คือนักแสดงครับ ไม่ว่าจะเป็นนักแสดงนำและนักแสดงสมทบ โดยเฉพาะพระนางอย่างไบรท์แล้วก็ญาญ่า จะบอกว่าคือที่สุดแล้ว หลายสื่อหลายสำนักพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า ทั้งสองคนมีเคมีที่ลงตัวสุดๆ ซึ่งตอนที่แอดได้ดูตัวอย่าง ก็พอจะเห็นอะไรบางอย่างจากทั้งสองคนนะ แต่เอาจริงตอนแรกก็แอบหวั่นๆครับ ว่าจะไปกันรอดไหม แต่พอได้ดูตัวหนังเต็มๆ ก็ตามที่เขาว่ากันเลยครับ เคมีดีมาก ดีแบบอย่างเหลือเชื่อเลย ไบรท์กับญาญ่าจับมือกันและพาหนังเดินไปข้างหน้าได้อย่างมั่นคงและแข็งแรง การแสดงของไบรท์พัฒนาขึ้นอย่างเห็นได้ชัด รู้เลยว่าทุ่มสุดตัวกับบทโบ ทั้งซีนดราม่าซีนแอคชั่น ซีนหนักๆ ก็ถือว่าทำได้ดีกว่าก่อนเยอะ โดยเฉพาะซีนโรแมนติกที่ต้องเข้ากับญาญ่า ถือว่าสอบผ่านฉลุยเลย ในขณะที่ญาญ่าฝีมือไม่เคยตกเลยครับ ด้วยคาแรคเตอร์ที่ห่างไกลมากกับตัวจริง แต่การแสดงที่เด็ดขาดของญาญ่าก็สามารถทำให้เราเชื่อได้อย่างสนิทใจว่าเธอคืออิ๋ม ลูกหนี้ที่มีชีวิตแสนขมขื่น ซีนดราม่าญาญ่าทำถึงมากจริงๆ แล้วพอต้องเล่นฉากโรแมนติกฉากกุ๊กกิ๊กกับไบรท์ก็คือน่ารักไม่ไหว เคมีดีมาก สายตาที่มองกันคือเราเชื่อมากจริงๆ ถึงความสัมพันธ์ของทั้งคู่ ส่วนนักแสดงสมทบบางคนออกมาน้อย ออกมาแป๊บๆ แต่ก็ทำได้ดีและน่าจดจำ อีกคนที่น่าสนใจคือเบนซ์พรชิตาที่กลับมารับงานแสดง และบทที่เธอได้รับถือว่าท้าทายมากทีเดียวครับ จะบอกว่าซีนดราม่าหนักๆท้ายเรื่อง ก็ทำให้เห็นเลยว่าแม่ก็คือแม่เล่นดีมากจริงๆ ส่วนงานสร้างงาน production ค่อนข้างทำได้ดีเลย หนังยกกองไปถ่ายกันที่พัทยา เพื่อนำเสนอแง่มุมของคนกลางคืน ไม่ว่าจะเป็นอาชีพในละแวกนั้น รวมถึงชีวิตของเจ้าหนี้ลูกหนี้ที่ต้องหาเช้ากินค่ำซึ่งก็ถ่ายทอดชีวิตของคนถิ่นนั้นได้อย่างดี อาจจะไม่ได้ลึกมากครับ แต่ก็ยังพอทำให้คนดูเห็นภาพได้อย่างชัดเจน ต่อมาที่หนังสามารถเซอร์ไพรส์แอดได้ก็คือบทหนังครับ ที่ตอนแรกเหมือนจะเป็นหนังรักเคมีเคใจ ที่ก็คาดว่าไม่น่าจะต่างจากหนังรักทั่วไป แต่พอหนังเดินเรื่องไปเรื่อยๆ มันก็เริ่มเข้มขึ้น หนักขึ้น พีคขึ้น จากหนังรักใสๆกลายเป็นหนังดราม่ารสขม ที่ทำให้คนดูอึ้งกับเรื่องราวที่มี dynamic ขึ้นสุดแล้วก็ลงสุด จะบอกว่าแอดแอบตกใจอยู่เหมือนกันนะครับ ที่หนังพาคนดูไปไกลมาก ซึ่งตรงนี้จริงๆ ไม่สามารถเล่าอะไรได้มากกว่านี้เลย เพราะหนังมีจุดเปลี่ยนแล้วก็จุดพลิกผันของเรื่องราวแล้วก็ตัวละครเยอะมากจริงๆ หลายซีนมันหนักหนาจนรู้สึกว่า โห เล่นกันขนาดนี้เลยเหรอ อะไรประมาณนี้ครับ ชมมาก็เยอะแล้วครับ แต่หนังก็ยังมีส่วนที่ติดขัดอยู่บ้างนะ ด้วยความที่ตัวหนังมีความหลากหลายทางด้านอารมณ์ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของความรัก โรแมนติก ดราม่า แอคชั่น และการเปลี่ยน mood อย่างฉับพลันของตัวเรื่อง ซึ่งจุดนี้แหละครับที่มันทำให้หนังขาดความต่อเนื่องของเรื่องราว มีอาการสะดุดอยู่บางจังหวะ ประมาณว่าหนังทำได้ดีเป็นส่วนๆ เป็น part ๆไป แต่พอเอามารวมกันให้มันเป็นก้อน มันดันไม่ค่อย smooth และกลมกล่อมเท่าที่ควร อีกอย่างหนึ่งคือในขณะที่หนังพยายามจะจริงจังในส่วนของเนื้อหา ไม่ว่าจะเป็นใน part ชีวิตของอิม part ชีวิตของโบ ความจริงของชีวิตเจ้าหนี้แล้วก็ลูกหนี้ แต่หนังก็ยังมีความ surreal มีความเหนือจริงอยู่บางส่วน โดยเฉพาะในส่วนของตัวละครแล้วก็การกระทำบางอย่าง พูดง่ายๆก็คือ หนังมีเนื้อหาที่จริงจังและพยายามที่จะนำเสนอให้สมจริงที่สุด แต่ตัวละครและการกระทำบางอย่างกลับเหนือจริง และดูไม่เป็นอันหนึ่งอันเดียวกันกับเนื้อหานั่นเองครับ แต่ถึงอย่างนั้นนะ โดยภาพรวม เธอฟอร์แคช สินเชื่อรักแลกเงิน ก็ถือว่าเป็นหนังที่ดีดูสนุกครบรส มันมีทั้งรสหวานรสจัดจ้านแล้วก็รสขม งานสร้างหนังก็ดีครับ และที่สุดก็คือนักแสดงคือเล่นดีมาก คือทุกคนเล่นเต็มที่และเล่นถึง ที่สำคัญคือหนังยังมีข้อคิดสอนใจ โดยเฉพาะประเด็นของการเป็นหนี้ ชีวิตที่ต้องติดอยู่กับหนี้ ซึ่งเชื่อว่าหนังสามารถ relate กับชีวิตของหลายๆ คนได้ และน่าจะทำให้ทุกคนฉุกคิดถึงปัญหา และการแก้ไขกันได้บ้างไม่มากก็น้อยครับ โดยสรุปเป็นคะแนนสำหรับเธอฟอร์แคช สินเชื่อรักแลกเงิน แอดให้ที่ 7.5 เต็ม 10 ครับ เป็นหนังที่ค่อนข้างจะเหนือความคาดหมายในส่วนของเนื้อหาอยู่พอสมควรเลย เอาเป็นว่าก่อนดูก็เตรียมใจกันนิดนึงนะครับ มันอาจจะไม่ได้เป็นอย่างที่ทุกคนคาดหวังก็ได้นะเธอฟอร์แคช เข้าฉายไปแล้วเมื่อวันที่ 25 เมษายนที่ผ่านมา ส่วนตัวแนะนำครับไปดูกันได้ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ หรือถ้าใครไปดูเธอฟอร์แคช สินเชื่อรักแลกเงินมาแล้ว คิดเห็นยังไง คอมเมนต์แลกเปลี่ยนกันได้นะ สำหรับคลิปนี้ต้องไปแล้ว แล้วเจอกันในคลิปหน้า บ๊ายบายครับ